เสร็จแล้วโดนกูไม่ถึงจวยอีดอก
<laughs> กูได้ที่3ว่ะ อุ้ยที่1 9,000เออ กูยอมแล้ว
มันเป็นชุดอันนั้นน่ะ legendary
สัตว์
เออ กูยอมแล้ว เอาเหอะ
แต่ของคุณปังสุดนะว่าคนกวนส้นตีน
ปากกูเรืองแสงด้วย <laughs> ประเด็นคือปากกูนีออนเด้อ <laughs> ปากกูนีออนมากไม่ไหวแล้ว มึงจะเอาใช่ไหม
จะเอาใช่ไหม
มึงจะเอาใช่ไหม
กูจะปิดปากมึง
นี่อีเหี้ย กูมันเป็นหน้ากากทักซิโด กูปาดอกกุหลาบ
ไอ้เหี้ยสรุปมึงเป็นเซเลอร์มูนหรือเป็นทักซิโด
กูเป็นทักซิโดปลอมตัวเป็นเซเลอร์มูน
น่าเกลียด เซเลอร์มูนกูไม่ถึงจวยอีดอก
แพมเพิร์สเซเลอร์มูนกูขยับ อ๋อไม่ใช่แพมเพิร์สพุงเหรอ พุงมันปิวอีเหี้ย อีเหี้ยเอ้ย พุงมันหล่นลงมาข้างล่างหมดเลย
มึงถึงไหมอ่ะมึงถึงไหมน่ะมึงถึงไหม
<laughs> ถึงอยู่
โอ๊ย
เฮ้ย กูไม่ถึง <laughs> ไอ้เหี้ยกูตกลำ <laughs> ไอ้สัตว์เลย
ไม่ถึงอ่ะ
มีใครอยากได้ สมุดปักหัวไหมครับ
มาเดี๋ยวกูใส่ให้ด้วย
<laughs>
ไปกันเถอะ
โอ้ยเหี้ย
ไปไปไป
มองไม่เห็น น่ะ มันอยู่ไหนกันน่ะ
Is down.
ช่วยด้วย
โถ่ไอ้สัตว์ <laughs>
อยู่หลังต้นไม้
โอเค เดี๋ยวไป
โอ้ยิงมันให้
มึงจะกดให้หน่อยครับ
Mark M16A4.
มึงเอายังไงล่ะเพื่อนกูดูอยู่มาดิมาดิเออ
Marking target location.
ตายยัง
ยังแต่แหละ
โอเค
โอ้นะครับ
โอ้โออีเด็กเฮียมึงวิ่งมาทำไมก่อนแต่แรก <laughs>
กูรู้
เหมือนมึงเปลี่ยนที่งอแงไอ้สัส เอ้ยมีนางฟ้า มีนางฟ้าตรงนี้ครับผม
ขอหน่อย
เดี๋ยวเก็บไปให้เอ้ยเก็บไม่ได้ดิเขามีของอ่ะ
Hey.
อ้าวยิงใครวะ <laughs> ยิงเฮียเลยอะ <laughs> โธ่ก็นึกว่าคน
เขาเองเฮ้ย นี่มันอยู่นี่
เออ
Down.
มันอยู่ไหน
อยู่ข้างบนอ่ะ มันอยู่ข้างบนกัน
ขอร้อง
เขาก็บอกอยู่ว่ามันอยู่ตรงนี้ คุณก็ไปยิงเขา
คนไม่มาร์กอ่ะ